สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ประธานพรรคไทยภักดีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่ายิ่งแก่ยิ่งเลอะหรือเฒ่าสารพัดพิษ ล่าสุดนายทักษิณได้ร้องขอความเป็นธรรมต่ออสสท่านนี้อีกครั้งข้อมูลสรุปได้ว่าคณะกรรมการสอบสวนขณะนั้นถูกข่มขู่จากรัฐบาลคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จนขาดความเป็นอิสระในการรวบรวมพยานหลักฐานทางคดีทำให้นายทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นายทักษิณได้ร้องขอความเป็นธรรมจากอสสท่านนี้มาแล้วครั้งหนึ่งในการไปพบอัยการวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกระทั่งนัดฟังคดีวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อถึงเวลาทางอัยการอ้างว่าการสอบสวนเพิ่มเติมยังไม่แล้วเสร็จจึงเลื่อนต่อมาเป็น ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีคำสั่งฟ้องนายทักษิณในคดีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ การที่นายทักษิณยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมอีกรอบตามที่เป็นข่าวทั้งๆที่พยานหลักฐานเกิดจากการพูดของตนเองทั้งสิ้นและก่อนหน้านี้ก็เคยยื่นร้องไปแล้วทำให้เสียเวลาเพิ่มรวมสามเดือนนายทักษิณยังให้ข้อมูลไม่จบอีกหรือ ที่แน่ช่วงนี้มีข่าวว่าอดีตอสสท่านหนึ่งและอดีตประธานศาลฎีกาสองท่านกำลังช่วยวิ่งเต้นคดี ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอการร้องขอความเป็นธรรมที่ขอแล้วขออีกจนทำให้กระบวนการยุติธรรมดูเป็นเรื่องตลกอยากจะขอก็ขออยากจะพูดอะไรก็พูดเหมือนประเทศนี้ไร้กฎหมายไร้กฎเกณฑ์แบบนี้ควรจะเรียกอะไรดีระหว่างยิ่งแก่ยิ่งเลอะหรือเฒ่าสารพัดพิษ
พี่น้องครับ ล่าสุดมีข่าวว่านายทักษิณได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยให้เหตุผลว่า คณะกรรมการสอบสวนถูกบังคับจากคสช.ทำให้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม จริงๆแล้วถ้ามองย้อนในอดีตเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เขาเคยร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งถามว่าการร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนั้นแต่เดิมเนี่ยอัยการจะพิจารณาผลว่าฟ้องไม่ฟ้องเมื่อวันที่ สิบ เมษายนยังต้องเลื่อนและมาจบเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เราเสียเวลาไปสามเดือนเศษ <coughs> คำถามคือสามเดือนเศษเนี่ยคุณยังให้ข้อมูลไม่หมดอีกหรือ จนกระทั่งล่าสุดที่อัยการท่านได้มีคำสั่งฟ้องคุณก็มาร้องขอความเป็นธรรมเพิ่มเติม ผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะฮะที่ร้องแล้วร้องอีก เหมือนบ้านเมืองไร้คือไร้แปรไร้กฎเกณฑ์ อยากจะทำอะไรก็ทำ ผมว่าการทำแบบนี้ มันยิ่งทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย แต่แน่ๆข้อมูลที่ผมได้รับทราบ มีอดีตอัยการสูงสุดท่านหนึ่ง และมีอดีตประธานศาลฎีกาสองท่าน พยายามวิ่งเต้นต่อรองคดีนี้อยู่ อย่างไรก็แล้วแต่ครับพี่น้อง พฤติกรรมของคนที่อายุขนาดนี้เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ทำขนาดนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่า ยิ่งแก่ยิ่งเลอะ หรือว่าเฒ่าสารพัดพิษ